เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
นะครับจากรูปเส้น ซี ดี สัมผัสวงกลม O ที่จุด B นะครับและมุม เอ โอ บี เท่ากับหนึ่งร้อยองศานะครับจงหาขนาดของมุม เอ บี ดี เนาะ เนี่ยเขาบอกว่ามุมนี้หนึ่งร้อยองศานะครับเขาอยากรู้เนาะอยากรู้มุม เอ บี ดี ก็คือ มุมนี้นะครับ มุมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนาะ ซึ่งนะครับเรารู้ว่าตรงนี้หนึ่งร้อยถูกไหมตรงนี้นะครับเป็นรัศมีของวงกลมนะครับก็เลยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมนะครับด้านนี้ยาวเท่ากันนะครับมุมที่ฐานก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ เป็นตรงนี้ไปแล้วหนึ่งร้อยถูกไหมยังขาดอีกแปดสิบนะครับถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกไหมในรูปสามเหลี่ยมเนี่ย มันแบ่งที่ฐานเท่ากันก็ต้องเป็นอย่างละสี่สิบองศานั่นเองนะครับตรงนี้สี่สิบเนาะตรงนี้ สี่สิบ นะครับถึงจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะ พอตรงนี้สี่สิบแล้วนะครับเขาอยากรู้มุม เอ บี ดี ก็คือ ตรงนี้ทั้งหมดเลยถูกไหมสีเขียวทั้งหมดเลยนะครับ เรารู้ส่วนนี้แล้วนะครับเรารู้ส่วนนี้แล้วยังขาดส่วนนะครับส่วนนี้นะครับส่วนนี้เนาะซึ่งนะครับ ตรงนี้ถ้าเราดูดีๆจะเห็นว่ามันลากมาจากจุดศูนย์กลางถูกไหมไปยังเส้นสัมผัสนะครับลากไปยังเส้นสัมผัสเนาะมันก็ต้องตั้งฉากถูกไหม นะครับมันต้องตั้งฉากอยู่แล้วเนาะ จากทฤษฎีตัวนี้นะครับ ว่าจากจุดศูนย์กลางลากไปยังเส้นรอบวงนะครับจะตั้งฉากเสมอเนาะ แสดงว่านะครับมุม เอ บี ดี เนี่ยมันก็เกิดจากนะครับตรงนี้สี่สิบองศาบวกด้วยเก้าสิบองศานะครับ เอ บี ดี นะครับเท่ากับสี่สิบองศาบวกด้วยเก้าสิบองศานะครับซึ่งบวกกันแล้วจะเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบองศานั่นเองนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ ตอบหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง